ตามความเชื่อที่ว่าหากใครได้ไหว้พระราหูแล้ว ท่านจะช่วยปัดเป่าเรื่องร้ายๆให้กลายเป็นสิ่งที่ดี จะเกิดความสำเร็จในหน้าที่การงาน มีโชคลาภเจริญก้าวหน้า และร่ำรวยเงินทองอีกด้วย การบูชาพระราหู เชื่อว่าต้องนำของดำแปดอย่างมาทำพิธีไหว้ ซึ่งของไหว้ต้องเป็นอาหารหรือเป็นของดำที่สุกแล้ว สามารถนำมารับประทานหรือดื่มได้ แต่ถ้าจะให้ดีและขลังต้องดื่มและนำไปอาบ ส่วนประเภทอาหารก็สามารถนำไปรับประทานได้ หลังจากเสร็จสิ้นพิธี ซึ่งเวลาที่เหมาะสมส่วนใหญ่จะทำในช่วงวันพุธตอนกลางคืน